โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Bannasorn CH นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ โอเคนะ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดตั๋วกาช่าล่าแซลลี่หม้อบินกันนะครับทุกคน นี่ครับตัวนี้นะ ผมก็มีตั๋วอยู่ห้าสิบห้าใบนะครับ ก็ห้าสิบห้าครั้งนะครับ โอเคนะ ครั้งแรกครับ ไปกันเลย อืม ครั้งที่หนึ่งครับ นี่จะออกเลยหรือเปล่า ฟิง นักเวทเจมครับ ยังไม่มา ยังไม่มา ครั้งที่สองครับ ไป สุ่มกันต่อ อืม ไปกันเลย หม้อบินเซลลี่หม้อบิน อืม มูนซูเปอร์ฮีโร่ครับ ร่างอันตรานะ โอเค ไปไปครับ ครั้งที่สาม ไปกันต่อนะครับทุกคน จะมาหรือเปล่านะครับเซลลี่หม้อบิน ไปกันต่อ เซลลี่หม้อบิน เซลลี่ อือหือ สตีฟเครื่องชงกาแฟนะครับ แปดดาว แหม ยังไม่มายังครับ ยังไม่มา ไปกันต่อเลย โอเคนะ ถ้าเซลลี่ออกแล้วผมก็จะพอนะ จะเก็บตั๋วไว้เผื่อโคลาโบด้วยนะครับ โอเค ไปกันต่อ เปิดมา อือหือ โคนี่คนบิดลูกโป่งร่างเจ็ดดาวนะ แหม ตอนนี้เอ่อ เปิดมากี่ครั้งแล้วเอ่ย ห้าครั้งนะครับ เปิดมาห้าครั้งแล้ว นี่ครั้งที่ห้า ไป ฟิง อือหือ เดนนิสรถขนแอปเปิลนะครับ ยังไม่มา ไปต่อครับ โอเคนะ เปิดได้อีกหกครั้งนะครับ ไป ครั้งที่หก ฟิง อือหือ โคนี่มิโกะนะครับ นะ ห้าครั้งสุดท้ายครับ ออกหน่อยเร็ว เซลลี่หม้อบิน อืม มาแล้วครับ เปิด เซลลี่ อือหือ ซุปเปอร์เจ็ดดาวลีโอนาร์ครับ อืม เอามาทำไมเนี่ย ยกเลิกหนึ่ง ยกเลิกสอง ยกเลิกสาม ก็กดครั้งที่สี่นะครับ ไป ลองใช้สูตรนี้ดูบ้างนะครับ เผื่อจะออกนะ โอเค รอลุ้นกัน เซลลี่หม้อบิน อือหือ เอาได้มูนครับ โอเค ได้มูนฮะ มูนชมรมเบสบอล โอเคอยู่ครับ โอเคนะ เหลือสิบห้าใบนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ผมไม่เก็บละ เพราะว่าต้องการเซลลี่หม้อบินครับ ไปกันต่อ เปิด อืม ปรมาจารย์ดัมปี้นะฮะ เจ็ดดาว ครับ สองครั้งสุดท้ายนะ ไปเร็ว มาแล้วครับ ไป เปิดครับ ตอนนี้เปิดแล้ว ใครเซรีมาบิน อือหือ โคนี่ผ้าคลุมชมพูนะครับ อืม เจ็ดดาวอะ โอกาสครั้งสุดท้ายครับ ไป กาชาครั้งสุดท้ายนะครับ ไปกันเลย เปิด ใครเซรีมอบิน เซรีมอบินมาหน่อย ครั้งสุดท้ายแล้ว อือหือ สายลับสมชายนะ โอเค วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับ ได้มูลเบสบอลมานะ ก็ยังดี ก็โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย